I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Dirak กันนะครับผมก็สำหรับ Dirak ใน patch นี้เนี่ยถูก nerf ulti นะครับ ulti ไม่สามารถกันป้อมได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ผมว่า ทำไมถึง nerf นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันทั้งที่ Dirak ก็ไม่ได้เป็นตัวใน meta ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็หยิบมาเล่นได้ในบาง draft ที่แบบฝั่งตรงข้ามอาจจะมีตัวจ่าย skill ไกลๆเยอะๆนะครับผม เกมนี้ก็ฝั่งผมเป็นตัวโถมเนาะ Dirak ก็เล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเรายืนตำแหน่งดีๆ แล้วก็เรารับโถมดีๆ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวเราเนี่ยคือไฮยาเตะจะไม่ค่อยชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามี skill ที่ ขัดไฮยาเตะถึง2 skill เลย แล้วก็ skill 1เนี่ย cooldown ไวมากๆนะครับผม ก็ไฮยาเตะจะลำมาเนี่ยผมว่าไม่ได้ลำสบายแน่นอนนะครับ เทนเนี่ยก็ไม่ชอบนะครับผม เรามี skill ขัดเทนถึง2 skill เหมือนกัน เทนก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราต้องเล่นตามอ้อยครับตรงนี้ ตีธรรมดาไปครับผม ตีธรรมดา flicker ตามไปแล้วยัดด้วย skill 1ครับผมแล้วเก็บจินน่ามาได้ครับ ตรงนี้เดินถอยออกมาก่อนครับ วาง skill 2ขัดครับ แต่ว่าขัดไม่โดนทุกคน เก็บเลือดก่อนเลยครับผมตรงนี้ มาเด้ เดี๋ยวผมไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ ผมถอยยาวเลย แต่ว่า creep มันจะชนนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มี skill ตอดผมในระยะไกล แต่เทนเดินมาแบบนี้ก็ตัวผมผลักอัดกำแพงครับแล้วจ่ายด้วย skill 1โอเคเราเคลียร์ creep ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเติมเลือดครับผม เลเวล4นะ ให้หุ่นเข้ามาครับ โอเค วาง ulti เราตี โอ้ลืมครับ มันไม่สามารถกันป้อมได้แล้วผมก็ลืมโอ้โหวาง ulti แบบฮาจัด หักให้ครับ ulti แบบสวยๆครับผมช็อตนี้ โดน3ตัวครับโดนออฟ โดน buff ฟ้าด้วยนะครับ buff ฟ้าเนี่ยโดนเวทเนาะเราก็ยิงให้โดนฟ้าด้วยครับเพื่อเรา จะได้มา ไม่ได้เป็นการแย่งเพื่อนนะทุกคนอันเนี้ย เพราะว่าเพื่อนก็แย่งยากเหมือนกันเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เข้ามาเวทกันหลายคนเนี่ย ผมว่า Dirak เนี่ยก็ยังคงเป็น mage ที่ รับมือด้วยไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่า skill ของ Dirak เนี่ยมันค่อนข้างปั่นป่วน teamfight ได้ถึง ทุก skill ดีกว่า1 2 3นี่ปั่นป่วน teamfight ได้หมด ulti เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงครับมันกัน damage ไกลๆได้หมดเลยแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มีแต่ตัวตีใกล้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราวาง ulti เพื่อจะ combo รีด damage เฉยๆนะครับ ตอนที่เรา ulti เนี่ยมันจะ ทำให้เราเนี่ยยิงไวขึ้นแล้วก็ยิงเป็นเวทไม่เหมือนเราปล่อย skill 1รัวๆแต่แค่มันไม่มี mini stun นะครับผม อ้อเกมนี้นี่เราเอา ulti กัน ulti ของทูเรนได้ด้วยนะ แต่ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวที่แพ้ทูเรนนะ ต่อให้เราเนี่ยจะเลือดมิดหลอดนะครับ วาง2ขัดไป ต่อให้เราจะเลือดมิดหลอดเนี่ยเราก็ยังใช้ mana มาเป็นเลือดได้นะครับอันนี้คือ passive ของตัว Dirak เลย ถ้าเกิดเลือดหมดจะใช้ mana แทนนะครับมันก็จะไปลด mana แทนนั่นแหละนะครับผม เห็นนะ เราก็ไม่ใช่ตัวที่แพ้ทูเรนเลยถ้ามี passive นี้แต่ว่า ตรงนี้นี่มัน ยำนัวไปหน่อยนะครับผม เล่นบนโอ้ โอเค คิวไม่ได้ ผมอยากให้เขาปรับให้ skill 2มันลงไวๆจังแต่ว่า มันอาจจะเก่งเกินก็ได้นะครับเขาก็เลย แบบนี้ หักครับ ที่ตายได้นะอย่างนี้ ยิงไป และจ่าย ulti ครับผมเก็บเป็นไฮยาเตะมาได้ที่ถ้าเกิดโดนเทนด้วยโคตรสวยนะ <laughs> แต่ไม่โดนเนาะ ulti Dirak เนี่ยคือเป็นทั้ง skill ที่เอาไว้กัน damage แล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้จ่าย damage ด้วยนะครับ ulti มันจะมียิง beam อีกรอบหนึ่งด้วยนะถ้าเกิดโล่มันหมดแล้วถ้าเกิดโล่หมดเราจะสามารถยิง beam ได้ครับ และ beam นี่คือแรงแล้วก็ไกลนะครับผม เกียร์กลางครับ Dirak นี่ถ้าเกิดเล่นกับพวก roam set อย่างเช่นต้นไม้หรือว่าเทนเบลดัมนี่ จะเก่งมากๆเลย แต่รอบนี้ roam เราเป็นซานิตนะเป็น roam gank ซึ่ง Dirak มันก็ ไม่ได้เหมาะกับเกม gank สักเท่าไหร่มันเป็น mage ที่เล่น teamfight อะทุกคน โดน skill 1เช็คพุ่มด้วยนะครับชัวร์ ผมกลับเลนกลางนะเพราะว่ากลางเหมือนจะไม่มีคนรับนะครับข้างล่างเนี่ยปล่อยเฟนิกซ์เล่นไป โดน skill 1ครับ skill 1ของเราเนี่ยมัน ดูเหมือนจะไม่แรงแต่แรงนะครับเป็น skill ที่เอาไว้เคลียร์ creep ได้ดีเลยแล้วก็ teamfight เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skill สำคัญในการจ่าย damage เลยนะครับ เช็คครับผม พยายามทำ เล่น mage นะครับพยายามแบบอยากรู้อยากเห็นนะคิดว่า เขาหายไปแถวนี้เขาอาจจะดักพุ่มนี้นะครับพยายามแบบเช็คไว้นะครับผม อย่าเดินก็แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ ก็อย่างนี้ผมว่า ผมซวยดิ วาง ulti เลยครับแล้วก็สู้ครับแล้วก็สู้ครับแล้วก็สู้ครับสู้ครับสู้ครับ สู้ครับผม ulti บูมเข้าไปครับผมโดน ไปครับตรงนี้ ผลักครับเรียบร้อยครับไฮยาเตะ ผม อุ้ย สวย ได้จูเลนด้วยครับแล้วก็ได้จินน่าด้วย ชิ้นที่3ผมขึ้นมาเป็นดาบแซดนะดาบแซดนี่ เรียกได้ว่าเป็น item damage คู่กายของ Dirak เลยนะครับถ้าเกิดอยากได้ damage ออกดาบแซดครับ เพราะว่ามัน combo กับ ulti ครับผม ulti Dirak เนี่ยมันจะทำการโจมตีธรรมดาใช่ไหม มันจะติดเอฟเฟกต์ของดาบแซดด้วยนะครับแล้วมันทำให้ ulti ของเราเนี่ยยิงได้ไวขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าก็หาเกมออกได้ไม่ได้ทุกเกมนะถ้าเกิดเกมไหนที่แบบ ฝั่งนู้น damage หนักๆเกมเราไม่ได้นำมากก็ ผมแนะนำเป็น Frost Guard นะมันจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าดาบแซดถ้าเกิดเราออกมาแล้วแล้วเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ยิงอ่ะทุกคนอ่ะมันก็เป็น item ที่ ออกมาแล้วโอกาสได้ใช้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเลือกเกมออก ถ้าเกิดผมเล่นดาบแซดเนี่ยผมจะเล่นคู่กับคาถาดูดเลือดด้วยนะ เพราะว่าเรายิงไวเราจ่าย damage ได้เยอะไงเราก็จะดูดเลือดได้เยอะเหมือนกันนะครับ skill 2เนี่ยพยายามผลักให้ใส่กำแพงนะ มันจะโดน damage หลายฮิตเลย แล้วก็ศัตรูจะติดสัญลักษณ์ด้วย พอศัตรูติดสัญลักษณ์เนี่ยเราโยน skill 1ไปโดนนะครับ skill 1มันจะ reset cooldown ทันทีนะครับ ผมก็เคยทำคลิปสอนเล่น Dirak ไว้แล้วนะก็ลองไปหาดูได้นะครับ มันเป็น mage ที่ต้องทำความเข้าใจ skill นะถ้าเราทำความเข้าใจของ skill แล้วเนี่ย เราจะเล่นออกมาได้ ดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับผม ถ้าเกิดจะเป็น main mage ผมว่าก็ฝึกไว้ก็ดีนะครับมันเล่น teamfight เก่งสำหรับฮีโร่ตัวนี้ เราวาง2แล้วเราก็ผลักอัดกำแพงแล้วอัดกำแพง2ครับตรงนี้ ตีรัวๆตีรัวๆครับหายไป1ว่าโฟกัสที่ทูเลนเฮ้ยมันโดดไปเด็ ผลักไม่ถึง ulti ส่ง damage ให้เพื่อนครับ 1,800 damage มีบูใช้ก็ฟินครับ passive ของ Dirak ครับมันจะใช้เลือดแทน mana ใช่ไหมถ้าเกิดเรามีบูเนี่ยเหมือนเราจะเด้งเลือดอยู่เรื่อยๆดู skill หนึ่งเราดิเทนจะกระโดดปุ๊บเราขัด เทนกระโดดไม่ได้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เทนไม่ชอบเลย โอเคได้เป็นมงกุฎมาแล้วเดี๋ยวผมจะออกเป็น Soaring Aura ทำไมถึงเลือกไอเทมเป็น Soaring Aura เกมเรานำครับเกมเรานำเกมเราได้เปรียบเราไม่ต้องใช้ Staff of Null เพราะ Staff of Null เนี่ยฝั่งตรงข้ามต้องมีไอเทมกันเวทถึงประมาณ2ชิ้นนะมันถึงจะใช้คุ้มนะครับ แต่ถ้ามีไอเทมกันเวทแค่ชิ้นเดียวหรือว่าแบบยังไม่ได้ออกกันเวทเนี่ย Soaring Aura เนี่ยจะเป็นไอเทมที่ แรงมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเจาะเกาะเป็นหน่วยเลย แล้วเราก็โยน skill 1โซนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับกว่า creep จะเข้ามา creep ก็จะเจ็บแล้วโยนประมาณ2ลูก3ลูกเนี่ยคือ creep ก็ตายหมด wave แล้วนะครับผม ติมีครับตรงนี้บีจันขี่รถเข้ามา เดินขึ้นหน้าไปแล้วผลัก skill 2ครับผมแล้วกลาง ulti จ่าย damage ทันทีครับ โอ้แต่ป้อมยิงผมวะเด กูเลนตรงนั้น ไม่โดนครับ ถ้าเป็น patch เก่าเลือดผมไม่น่าลดเท่านี้นะเพราะว่าป้อมมันยิงผมไม่ได้ แต่ patch นี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดจะได้ป้อมนะครับ ผมว่าเขาไม่อยากเขาไม่ต้องการให้มันมีเกมโถมเลยทุกคนแบบโถมเอาป้อมอ่ะ เขาก็เลยแบบเอาความสามารถ ulti ตรงนี้ออกนะครับ คิดว่าน่าจะแบบนั้นนะ เราหาที่ warp เติมเลือด โดน skill ดิอู้ตูเลนครึ่งหลอดนะ ตูเลนกระโดดเข้ามาตำ skill หนึ่งเราเลือดหายไปครึ่งหลอด เอ็กพุ่มครับหัดเป็นคนขี้สงสัยครับผม หลักการ mage 101วาง skill ดักหน้าไม่ให้เขาไปครับ เรียบร้อยครับแล้ววางโล่กันทันทีแล้ว โล่ฟรีอะดิอันนี้คือโล่ฟรี แย่ละไม่เป็นไรทุกคน ยิงให้คุ้มนะตีนี้ โป้ม ไม่โดนใครเลยครับผมโดนแต่ creep เหมือนจะชนะ fight นะ เพราะว่าเขาไม่มีแท้งอ่ะ อายายังไงครับลำเข้ามาครับผมตรงนี้จ่าย1เข้าไปครับขัด ulti ทันทีเรียบร้อย ที่บนคลิปล่างเข้าครับเลือกเลยครับสักเลน หรือไม่ก็ดัน2เลนก็ได้ครับแต่ว่าเทนกำลังจะเกิดนะ อีก2วิเทนเกิดแต่ผมคิดว่าเทนไม่น่าจะรับ damage ไหว แล้วก็เพื่อนเราก็จะตายเหมือนกันนะครับ มีเราเนาะที่สามารถเล่นกับเทนได้เพราะว่าเราเลือดเยอะ flicker แล้วก็ไม่รอดครับ เกมน่าจะ GG นะเกมนี้ผมว่า ฝั่งนู้นเขาเกิดไม่ทันแล้วอะ GG ครับผมเกมนี้ก็ ผมว่าถ้าเกิดเรายังเล่นดีๆเนี่ย Dirak ก็ยังคงเป็นตัวที่ เก่งอยู่นะครับผมแต่แค่ ความสามารถในการโถมเนี่ยมันจะลดลงนะครับหรือว่าไดป้อมเอาป้อมเนี่ยมันจะลดลงนะครับแต่ว่า damage ใน teamfight เนี่ยผมว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ Dirak เนี่ยเป็น mage ที่อัตราชนะเยอะที่สุดในเกม RoV นะครับผมคิดว่าเขาอาจจะ nerf ตรงนี้ก็ได้นะครับมันดูอัตราชนะมันดูเยอะเกินนะครับผมเขาก็เลย nerf แต่ว่าอัตราชนะที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่าคนเล่นน้อยไงทุกคนแล้วส่วนมากคนที่เล่นก็จะเป็น main ทั้งนั้นเพราะว่าแล้วพวก main เนี่ยก็จะเก่งๆทั้งนั้นมันก็เลยเล่นออกมาแบบอัตราชนะเยอะผมคิดว่าน่าจะแบบนั้นนะ แต่ถ้าถามว่าฮีโร่มันใน meta นี้มันเก่งขนาดนั้นผมว่ามันยังนะครับมันแค่พอเล่นได้ในบาง draft นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะสำหรับ Dirak หลังถูก nerf นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ